วันนี้พาทุกท่านมาชม รีวิวเปรียบเทียบ รถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเป็นกระแสณขณะนี้ ระหว่างตัว BYD Seal กับ Tesla Model 3 ตัว Minor Change รุ่นไหนมีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไรขุมพลังแตกต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้ ผมเล่าให้ฟังครับ มาเริ่มต้นกันที่อย่างแรกเลยนะครับ เรื่องของราคา โดยตัว BYD Seal นะครับจะมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อย ส่วนตัว Tesla Model 3 ตัว Minor Change นะครับจะมีเพียง 2 รุ่นย่อยนะครับ ยังไม่มีตัว Performance โดยขอเริ่มต้นจากตัว Seal ก่อนเลยนะครับ BYD Seal นะครับรุ่นเริ่มต้นมาพร้อมกับราคา 1,325,000 บาท รุ่นกลางรุ่นพรีเมียมมาพร้อมกับราคา 1,449,000 บาท และตัวท็อปนะครับเป็นตัว Performance มาพร้อมกับราคา 1,599,000 บาท ส่วนตัว Tesla Model 3 นะครับจะมีทั้งหมด 2 รุ่นย่อย เริ่มต้นจากตัว Rear Wheel Drive นะครับขับเคลื่อนล้อหลังมาพร้อมกับราคา 1,599,000 บาท ส่วนตัว Long Range ขับเคลื่อน 4 ล้อ มาพร้อมกับราคา 1,899,000 บาท โดยราคาในรุ่นท็อปของตัว BYD Seal ตัว Performance นะครับจะมีราคาเท่ากับรุ่นเริ่มต้นของ Tesla Model 3 ตัว Rear Wheel Drive เลยนะครับ ส่วนถ้าเทียบกับตัว Long Range นะครับ ตัว BYD Seal นะครับรุ่น Performance ก็จะถูกกว่าอยู่ที่ 300,000 บาท ในหัวข้อถัดมานะครับเรื่องของมิติตัวถัง โดยมิติตัวถังนะครับของตัว BYD Seal นะครับความยาวจะอยู่ที่ 4,800 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,875 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,460 มิลลิเมตร ส่วนระยะฐานล้อนะครับอยู่ที่ 2,920 มิลลิเมตร ส่วนในตัว Tesla Model 3 นะครับตัว Minor Change จะมีความยาวอยู่ที่ 4,720 มิลลิเมตร สั้นกว่าตัว BYD Seal นะครับอยู่ที่ 80 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,933 มิลลิเมตร กว้างกว่าตัว BYD Seal นะครับอยู่ที่ 58 มิลลิเมตร ส่วนความสูงนะครับอยู่ที่ 1,442 มิลลิเมตร เตี้ยกว่าตัว BYD Seal นะครับอยู่ที่ 18 มิลลิเมตร ส่วนระยะฐานล้อนะครับอยู่ที่ 2,875 มิลลิเมตร สั้นกว่าตัว BYD Seal นะครับอยู่ที่ 45 มิลลิเมตร ซึ่งมิติตัวถังนะครับโดยรวมนะครับถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับในบางมิติเท่านั้น มาดูกันต่อในด้านของขุมพลังกันบ้างนะครับ ขุมพลังของตัว BYD Seal นะครับจะมีทั้งหมด 3 เกรดรุ่นนะครับ ส่วนตัว Tesla Model 3 นะครับ Minor Change ครั้งนี้จะมี 2 เกรดรุ่นเท่านั้น ยังไม่มีตัว Performance มานะครับ แต่ว่าตัว Tesla Model 3 นะครับในรุ่นกลางจะได้เป็น All Wheel Drive แล้วนะครับ แต่ว่าตัว BYD Seal นะครับยังได้เป็น Rear Wheel Drive อยู่นะครับ ก็คือขับเคลื่อนล้อหลังอย่างเดียว โดยมาเริ่มต้นกันที่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ โดยตัว BYD Seal นะครับมาพร้อมกับรุ่น Dynamic นะครับขับเคลื่อนล้อหลัง มอเตอร์นะครับกำลังสูงสุดนะครับอยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 310 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับจะมีขนาดความจุอยู่ที่ 61.44 กิโลวัตต์ สามารถทำอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 7.5 วิ ระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับตามมาตรฐาน NEDC จะอยู่ที่ 510 กิโลเมตร ส่วนของตัว Tesla Model 3 นะครับในรุ่น Single Motor ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับกำลังแรงม้าสูงสุดนะครับจะมากกว่า BYD Seal นะครับจะอยู่ที่ 347 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 420 นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับขนาดความจุอยู่ที่ 57.5 กิโลวัตต์ อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำได้ภายใน 6.1 วินาที โดยระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน WLTP จะอยู่ที่ 513 กิโลเมตร ส่วนในขุมพลังรุ่นถัดมานะครับ ตัว BYD Seal นะครับใช้ชื่อว่า Premium เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับกำลังแรงม้าสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 313 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 360 นิวตันเมตร แบตเตอรี่เพิ่มความจุเป็น 82.56 กิโลวัตต์ สามารถทำอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 5.9 วินาที ระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 650 กิโลเมตร ส่วนรุ่น Long Range ในตัว Tesla นะครับจะเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อกำลังสูงสุดนะครับอยู่ที่ 441 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 493 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับจะมีขนาดความจุอยู่ที่ 75 กิโลวัตต์ สามารถทำอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 4.4 วิ ระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP จะทำได้อยู่ที่ 629 กิโลเมตร ส่วนตัวรุ่นย่อยสุดท้ายนะครับ ตัว Performance นะครับ จะมีแค่เพียงตัว BYD Seal เท่านั้นนะครับ แต่ตัว Tesla Model 3 Minor Change ยังไม่มีการเปิดตัวรุ่น Performance นะครับ ตัว BYD Seal นะครับ มาพร้อมกับโลขับเคลื่อน 4 ล้อ มอเตอร์ 2 ตัวนะครับกำลังแรงม้าสูงสุดถึง 530 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 670 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ความจุนะครับเท่ากับรุ่นพรีเมียมนะครับก็อยู่ที่ 82.56 กิโลวัตต์ สามารถทำอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 3.8 วิเท่านั้น ระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้ง จะทำได้อยู่ที่ 580 กิโลเมตร โดยถ้าเทียบสมรรถนะนะครับในรุ่นเริ่มต้นนะครับกับรุ่นกลางนะครับของทั้ง 2 ยี่ห้อนะครับ ผมว่าตัว Tesla Model 3 Minor Change นะครับยังได้เปรียบอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งที่ Tesla Model 3 ในครั้งนี้นะครับได้มีการปรับตัวรถนะครับให้มีความแอโร่มากยิ่งขึ้น ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ส่วนออปชันตัวรถนะครับถือว่านะครับมีความใกล้เคียงกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าตัวรถนะครับที่ทั้งคู่นะครับมาพร้อมกับชุดไฟหน้านะครับที่เป็นแบบ LED แล้วก็พร้อมกับ Daytime Running Light นะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับได้มือเปิดประตูนะครับที่เป็นแบบ Seamless Door นะครับก็คือแนบไปกับตัวรถทั้งคู่ แต่จะมีวิธีการเปิดนะครับที่ไม่เหมือนกัน ส่วนด้านหลังตัวรถนะครับก็ได้ตัวชุดไฟท้ายนะครับเป็นแบบ LED โดยตัว BYD Seal นะครับจะเป็นไฟท้ายนะครับลากยาวตลอดแนวตัวรถ ส่วน Tesla Model 3 นะครับ ตัวชุดไฟท้ายนะครับจะเป็นไฟท้ายแยก 2 ก้อนนะครับแบบ LED ดีไซน์ใหม่ จะดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น พร้อมกับการเปลี่ยนโลโก้นะครับเป็นตัวอักษร Tesla นะครับ สำหรับภายในนะครับตัว Tesla Model 3 Minor Change นะครับจะมีการออกแบบนะครับที่ดูมีความมินิมอลนะครับมากกว่าตัว BYD Seal โดยจะมีหน้าจอตรงกลางนะครับเป็นทัชสกรีนขนาดใหญ่นะครับขนาด 15.4 นิ้ว ควบคุมนะครับระบบต่างๆภายในรถ ตัวพวงมาลัยนะครับดีไซน์ใหม่ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ส่วนตัว BYD Seal นะครับจะได้ภายในนะครับเป็นโทนสีดำนะครับ ค่อนข้างนะครับมีเส้นสายที่เยอะกว่า ดูมีความเป็นมินิมอลน้อยกว่านะครับ โดยจะมีชุดหน้าจอ 2 ชุดนะครับ ก็คือชุดหน้าจอมาตรวัดความเร็ว กับตัวชุดหน้าจอทัชสกรีนตรงกลางนะครับ แยกออกจากกัน แล้วก็จะเป็นแบบ Full Digital ทั้งคู่ พวงมาลัยเป็น multifunction 3 ก้านหุ้มหนังเหมือนกัน แล้วก็จะมีการประดับตกแต่งต่างๆนะครับลวดลายที่ค่อนข้างเยอะกว่า Tesla Model 3 นะครับ ส่วนแผงคอนโซลนะครับบริเวณตรงกลางนะครับ ตัว BYD Seal นะครับจะมีแผงคันเกียร์นะครับพร้อมกับตัวไฟฉุกเฉินนะครับ ส่วนตัว Tesla Model 3 Minor Change นะครับตรงคอนโซลตรงกลางนะครับจะไม่มีปุ่มอะไรเลยนะครับ เพราะทุกอย่างนะครับถูกรวมไว้บริเวณหน้าจอตรงกลางกับตัวพวงมาลัยหมดแล้วนะครับ บริเวณคอนโซลตรงกลางนะครับก็จะถูกปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่วางแก้วนะครับ พื้นที่เก็บของรวมถึงที่วางมือถือแทนนะครับ นอกจากนั้นนะครับทั้งคู่นะครับยังมาพร้อมกับหลังคานะครับที่เป็นแบบ glass roof นะครับกระจกเต็มบานเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับทั้งคู่ใส่เข้ามาให้จัดเต็มนะครับ แต่ตัว Tesla นะครับจะมีระบบความปลอดภัยอย่างเช่นตัว Full Autopilot นะครับที่จะเหนือกว่าตัว BYD Seal นะครับ ส่วนของสีตัวถังภายนอกนะครับ BYD Seal มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี จะประกอบไปด้วยสีขาว สีดำ สีเทาเข้ม แล้วก็สีฟ้านะครับ ซึ่งสีเทาเข้มนะครับจะมีมาให้เฉพาะรุ่นพรีเมียมกับตัว Performance และตัวสีฟ้านะครับจะมีมาให้เฉพาะรุ่น Performance เท่านั้น สำหรับ Tesla Model 3 นะครับ จะมีให้เลือกทั้งหมด 5 สี จะประกอบไปด้วยสีขาว สีดำ สีเทา สีแดง สีน้ำเงินนะครับ โดยสีขาวกับสีน้ำเงินจะต้องเพิ่มเงิน 50,000 บาท ส่วนถ้าเลือกเป็นสีเทานะครับจะต้องเพิ่มเงินอยู่ที่ 75,000 บาท และถ้าเลือกเป็นสีแดงนะครับจะต้องเพิ่มเงินอยู่ที่ 85,000 บาท โดยจะมีสีดำเพียงสีเดียวนะครับที่ไม่ต้องเพิ่มเงิน ส่วนภายในของตัว Tesla Model 3 Minor Change นะครับมีให้เลือกทั้งสีดำและก็สีขาวนะครับ โดยถ้าเลือกเป็นสีขาวนะครับจะต้องเพิ่มเงินอยู่ที่ 50,000 บาท โดยทั้งคู่นะครับจะเป็นรถยนต์นำเข้า CBU ทั้งคันนะครับจากประเทศจีนเหมือนกันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น segment นะครับที่มีความร้อนแรงมากเลยนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเรานะครับ เพราะว่าตัว BYD Seal นะครับเปิดตัวเพียงไม่กี่วันนะครับสร้างความฮือฮาให้กับตลาด Tesla นะครับก็เปิดตัว Model 3 Minor Change ออกมานะครับโดยทำราคาออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่ารุ่นเริ่มต้นนะครับมีราคาเท่ากับรุ่นท็อปของตัว BYD Seal นะครับอันนี้ก็ต้องลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าจะเลือกรุ่นไหนดีนะครับเพราะว่าแต่ละรุ่นนะครับก็มีข้อแตกต่างนะครับมีจุดเด่นจุดด้อยที่ไม่เหมือนกัน Tesla Model 3 Minor Change ครั้งนี้นะครับก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนทั้งดีไซน์นะครับรวมถึงการปรับปรุงสมรรถนะนะครับที่สามารถวิ่งได้ไกลมากยิ่งขึ้นด้วย ส่วนรูปลักษณ์การออกแบบและการดีไซน์นะครับอยู่ที่คนชอบนะครับ ตัว Tesla Model 3 นะครับจะให้อารมณ์นะครับดูมีความภูมิฐานมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเส้นสายนะครับจะค่อนข้างดูมีความเรียบง่ายนะครับแล้วก็ดูมีความมินิมอลนะครับแต่ส่วนของตัว BYD Seal นะครับเส้นสายจะค่อนข้างเยอะนะครับจะให้อารมณ์วัยรุ่นมากกว่านะครับจะดูภูมิฐานน้อยกว่าตัว Tesla Model 3 นะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดรีวิวการเปรียบเทียบทั้งหมดนะครับของทั้ง 2 ยี่ห้อนะครับระหว่าง Tesla Model 3 กับตัว BYD Seal นะครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับทั้ง 2 ยี่ห้อนี้นะครับว่าควรเลือกรุ่นไหนดีนะครับหรือว่ารุ่นไหนนะครับมีข้อได้เปรียบอย่างไรนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย และถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ